วิธีอธิษฐานจิตให้ได้ผลอย่างรวดเร็ว คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่ชอบทำบุญ แล้วชอบอธิษฐานขอโน่นนี่นั่น คุณรู้ไหมคะว่าการขอของคุณมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร หลวงปู่ดูเคยบอกว่าคำอธิษฐานจิตไม่ต้องยาวค่ะ แค่พูดสั้นๆว่าขอให้ฉันพบแต่ความดีและไม่มีความทุกข์ สั้นๆแค่นี้คุณก็จะเจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะ เพราะคำพูดสั้นๆนี้มันครอบคลุมทุกอย่างเลย แต่วิธีที่คุณจะอธิษฐานจิตแล้วให้ได้ผลก็คือ คุณต้องอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ เป็นบวก และคุณต้องรู้ว่าอำนาจของคุณจริงๆ ที่จะทำให้คำอธิษฐานของคุณนั้นเป็นจริงนั้น อยู่ที่ตัวคนเอง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออยู่ที่ใครกำหนด ทุกอย่างจะเริ่มต้นจากที่ใจของเรา ใจของเราเป็นอย่างไรตอนที่เราอธิษฐาน ความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรตอนที่เราคิดถึงสิ่งที่เราอยากได้ คุณต้องอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่งดงาม หรือที่เขาเรียกว่า beautiful state นะคะ อารมณ์ที่งดงามอยู่ในสภาวะที่คุณอารมณ์ดี คุณจะสามารถจูนกับคลื่นพลังงานของจักรวาล คลื่นดีๆได้ง่ายขึ้น อารมณ์ที่เรามีความสุข เราจะค่อยๆเข้าใกล้สิ่งที่เราอธิษฐาน เพราะไม่มีใครที่อธิษฐานอยู่บนความทุกข์แล้วได้สิ่งที่อธิษฐานนั้น เพราะการที่เราอยู่ในคลื่นความถี่ของความทุกข์ หรือคลื่นความถี่ของอารมณ์ในด้านที่มันลบๆ มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงความสุข เพราะฉะนั้น การที่เราจะได้ความสุข หรือการที่เราจะได้รับสิ่งที่เราอธิษฐานนั้น สิ่งที่เราอธิษฐานคือสิ่งที่เราจะได้รับแล้วทำให้เรามีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีแต่ความทุกข์แล้วเราไปขอ เราจะไม่มีทางได้สิ่งที่เราขอเด็ดขาด การที่เราขอแล้วเราจะได้ในสิ่งที่ขอก็คือ เราต้องอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันกับความสุข ความสุขที่เราอยากได้ตอนที่เราได้ดังคำอธิษฐาน มันจะทำให้เราเข้าใกล้สิ่งที่เราอยากได้มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากอธิษฐานจิตแล้วได้ผลอย่างรวดเร็ว คุณต้องมีสภาวะอารมณ์ที่ดีและมีความสุขเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นได้อะไรดังคำอธิษฐาน ทำตัวเองให้อารมณ์ดีตอนที่อธิษฐานนะคะ ใครทำได้พิมพ์ทำได้มาค่ะ ครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง สวัสดีค่ะ